อตอนนี้นะครับที่เราคุยกันไว้นะครับว่าเราจะมีนัดโฟนอินกันนะครับสัมภาษณ์สดทางสายโทรศัพท์กับน้องเต่านะครับทักทายน้องเต่าด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พค้ั่ะชาากีบแ่จทุกคนเลยครับครับผมเป็นอีกหนึ่งอารมณ์เป็นอีกหนึ่งหนุ่มอารมณ์ดีเลยนะวันนี้ <c oughs> ที่เรามาพูดคุยกันตามจริงเนี่ยหน้าที่สัมภาษณ์ตรงนี้ไม่ใช่พี่นะ เป็ในใครครับตามจริงพี่เอ๋อผู้บริหารของเราจะมาสัมภาษณ์เองเลยนะเนี่ยอเออพี่ก็เลยมาแย่งหน้าพี่ก็เลยมาแย่งหน้าที่พี่เอ๋อยังให้ทักทายชาวกิฟต์แล้วก็ทักทายชาวอุดรน,นิดนึงครับผมก็สวัสดีแฟนชาวกิฟต์แองเจิลนะครับแล้วก็ชาวอุดรธาน,นีทุกๆคนเลยครับผมเต๋าเซตุงเพียงพองครับผมนี่แหละนะครับเสียงจริงเลยนะครับเป็นไงบ้างเอ่ยน้องเต๋าช่วงนี้อากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ย มีวิธีคลายร้อนอยังไงไหมที่นุ่นร้อนไหมครับที่กรุงเทพร้อนมากครับผมใช่ไหมไอร้อนนี่ถ้าไปอยู่อุดรน,นี่จะคลายร้อนได้ดีขึ้นเลยนะฮะตอนเนี้ยใช่ไหมนะครับไป็ร้อนเพี่อุดรอะไรอย่างงี้ครับแฟนคลับถามหาเยอะเลยที่อุดรเนี่ยนะครับยังคิดยังยังจำถึงแฟนคลับได้ไหมที่ตอนนั้นเรามาเ,เขาเรียกว่าแคมปัสทัวร์แล้วก็มามิดแอนด์กีทจำได้ครับจำได้สนุกมากครับตอนนั้นเป็นไงม้างเอ่ยบรรยากาศในวันนั้นวันนั้นก็สนุกมากครับแล้วก็แฟนให้การตอนรับอย่างดีมากเลยถึงแม้ว่า ฝนจะตกก็ยังโหยยินรอกันได้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับใช่ไหมนะครับแล้วก็น้องๆแฟนคลับฝากคําถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าเมื่อไหร่น้องเต๋าจะได้มาอุดรอีกก็ถ้าเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวก็จะได้ไปเจอกันแน่นอนเลยครับผมโดยเฉพาะที่กิฟต์แองเชิลด้วยใช่ครับจะไปเยี่ยมถึงเทเลยใช่ไหมนะครับช่วงนี้งานเยอะเหมือนกันได้ข่าวว่างานเยอะเลยช่วงนี้ก็มีอ่าหนัง ครับผมแล้วก็ละครแล้วก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนี้เลยครับผมชื่อว่าอย่าทำให้รักครับเป็นตอ่าใช่ใช่นะครับตอนนี้มีซิงเกิลใหม่เพลงช้าเพลงแรกในชีวิตเลยครับครับผมก่อนหน้านี้เดาเท้าความก่อนหน้านี้ก่อนแล้วกันฮะเราได้ฟังเพลงเร็วของน้องเต่ามาถึงสองเพลงครับทําไมเพลงนี้ต้องเป็นเพลงช้าเอ่ยทําไมเพลงนี้ต้องเป็นเพลงช้าเพราะว่ามันถึงเวลาครับที่เราต้องมาพิสูจน์เองว่าเพลงช้าเราเป็นยังไงครับผม ครับผมแล้วก็ทางทีมโปรโมเตอร์ก็อยากจะพิสูจน์ต่อวันกันว่าพัฒนาการไปถึงไหนแล้วใช่ไหมนะครับนี่ๆอะไรองี้ก็ได้มาทําเพลงชากันก็ที่จริงจบจากเพลงอยากจะมาไหมเนี่ยทางทีมเขาบอกว่าบ้าถึงเวลาเพลงชาแล้วก็คือทํางานตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับใช่ไหมใช่ครับก็อยากจะมาไหมเนี่ยต้องบอกได้เลยนะว่าติดอันดับหนึ่งที่นี่ด้วยอ้ขอบคุณครับนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างเอ่ย สำหรับซิงเกิลก่อนอันนี้อยากจะมาใหม่ให้น้องเต๋าขอบคุณแฟนคลับนิดนึงที่ขอเข้ามาเกือบทุกชั่วโมงเลยถ้าผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามาขอเพลงอยากจะมาไหมนะครับจนติดอันดับหนึ่งของชาร์ตกีแังเจอรนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับผมแล้วก็ฝากเพลงนี้ด้วยละกันนะครับอย่าทำให้รักครับผมอย่าทําให้รักนะครับเพลงนี้ติดอยู่ที่อันดับ3มท็อป10ด้วยตอนนี้แล้วก็อีกไม่นานแน่นอน ถ้าแฟนขับขอเข้ามาเยอะเดี๋ยวติดอันดับหนึ่งแน่นอนนะครับใช่ครับช่วยด้วยนะครับนะครับ,รบอย่าทําไม่รักนะครับสกิลล่าสุดเลยของน้องเต๋าเรื่องราวของเพลงนี้เป็นไงบ้างครับก็เรื่องราวของเพลงนี้นะครับก็ต้องพูดถึงก่อนว่าครับผมเขาถามทางทีมโปรดิวเซอร์เขาถามว่าเต๋าจะรู้สึกเจ็บแบบไหนมากที่สุดถ้าเกี่ยวกับเรื่องความรักก็เลยคิดปุ๊บแล้วก็ตอบไปว่า,าถ้าเจ็บสุดก็คงแบบ ตปรักคนที่เขาไม่ได้รักเราอะไรประมาณนี้ครับผมก็คือน่าจะเจ็บที่สุดแล้วว่าเป็นรักที่ไม่สมหวังอะไรอย่างนี้เขาเลยโอเคแต่งเพลงนี้ขึ้นมาะท่าให้รักครับผมผมคิดว่าทุกบรรทัดทุกคํามีความหมายทุกคำครับในเพลงนี้ครับผมครั้งแรกเลยที่เราเห็นโจทย์เพลงนี้โอ้ผมครั้งแรกก็ดีใจครับเพราะ้ทําเพลงช้าใช่ไหมเป็นเพลงเศร้าด้วยเราก็ต้องทําการบ้านหนักมากครับ ใช่ไหมมานหนักมาแล้วก็เตรียมตัวมานานพอสมควรเลยครับครับผมก็ไปปรึกษาพี่ชมพูฟุตตี้บ้างไปปรึกษาพี่อีฟครับผมบอยวิษณุก็ไปคุยกันตอนนั้นเล่นละครเวทีด้วยกันก็ไปษาเขาว่าควรจะทายังไงดีอะไรเงี้ยครับอ่านะครับก็เพลงนี้นี่เราเรียบเรียงเองเลยหรือเปล่าครับมีทีมทาง True ฟรนด์เชียรทำให้ครับผมครับผมเป็นไงบ้างเอ่ยสำหรับเพลงนี้บรรยากาศในห้องอัด แน่นอนเตา๋าแต่ก่อนเราเห็นเพลงเร็วมาตลอดสนุกสนานมาตลอดเพลงช้ามันมีอุปสรรคอะไรกับเราบ้างไหมมีครับครับผมมีในห้องอัดก็มีเกรงๆฮะอ่าฮะเราไม่เคยร้องเพลงช้ามาก่อนครับผมแล้วก็เป็นทีมอ่าทีมทําเพลงทีมใหม่ด้วยอือ uh huh. แล้วก็เราก็เพิ่งเจอกันครั้งแรกเนี้ยแล้วก็เป็นเพลงช้าต้องเสืออารมณ์ด้วยต้องทาอารมณ์นิดนึงครับผมคือถึงจะอินกับเพลงได้อะไรครับผมก็มี uh huh. มี อุปสรรคเยอะเลยครับแต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับเพราะว่าต้องต้องทำให้ได้อะไรองี้ก็ต้องสู้ๆใช่ไหมนะครับอันี่ก็เป็นเพลงช้าอีกหนึ่งเพลงที่ชื่อว่าอย่าทําให้รักเพลงนี้เนี่ยนะครับในส่วนตัวเลยของน้องเต๋าเนี่ยชอบท่อนไหนมากที่สุดแล้วก็เคยเจอเจอเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเองหรือเปล่าชอบท่อนไหนมามครังชอบหลายท่อนนะครับอืแต่ว่าถ้าชอบท่อนไหนมากที่สุดต้อง อท่านเป็นประโยคแล้วกันเธออาจกำลังเลือกใครแต่ใจฉันมันกำลังรักเธออ,อ,อะไรประมาณน,นั้นใช่ไหมชอบชท่อนนี้มากเลยว่ามันโดนมากเลยฮะ<ล>แต่ว่าอ่าเธออาจกำลังเลือกใครแต่ใจฉันมันรักเธอไปแล้วอะไรงเงี้ยไม่เปลี่ยนไม่ได้แต่เธอยังเลือกได้อะไรเงี้ยใช่ไหม,มเปลี่ยนม,คร,มครับท่อนเนี้ยแสดงว่าถ้าเกิดเราเราเราฟังเพลงนี้เราเรา จับได้ถึงใจความนี้รู้สึกว่าเอ้ยเรา,าถ่ายทอดอารมณ์นี้ออกมาได้เนี่ยสแสดงว่าเต๋าต้องเคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้สิใช่ไหมมันก็ต้องมีบ้างแหละใช่ไหมมีบ้างมีบ้างตอนสมัยวัยรุ่นพ <c oughs> อ,อ่โยมอะไรเงี้ยโอ้น้องน้อง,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 องสาวๆเนี่ยพากันแซวกันใหญ่เลยเนี่ยว่าอีฉาผู้หญิงคนนั้นจังเลยอนะครับอย่าทําให้รักนะครับเป็นอีหนึ่งเพลงด้วยก็เรียบร้อยกันไปนเรียบร้อยแล้วปล่อยออกมาแล้วปล่อยมาตั้งแต่วัน วันที่สี่มีนาที่ผ่านมาครับเป็นยังไงเมื่อเอ่ยแฟนคลับรอตอบรับเรายังไงบ้างแฟนคลับก็ชอบครับครับผมเขาชอบแล้วเขาก็รอฟังเพลงช้าของเรามานานแล้วครับเพราะว่าเราไม่ได้ค่อยได้ร้องเพลงช้าเลยตั้งแต่ออกจากบ้านมาครับผมคือจะร้องเพลงเร็วซะส่วนใหญ่แต่พอมาได้รับเป็นเพลงช้าเพลงแรกด้วยอกหักด้วยครับผมอารมณ์เนื้อหาของเพลงก็เศร้าด้วยใช่แฟนงก็เลยแบบอินดนตีเพราะมากผม ผมชอบทุกอย่างในเพลงนี้เลยเป็นผลงานที่ผมแบบผมเพิ่งรู้ว่าแบบชอบผลงานตัวเองแล้วมันมีความสุขขนาดนี้อะไรเงี้ยครับบางทีเราก็เริ่มหลงสเสน่ห์กับเพลงช้าขึ้นมาแล้วใช่ไหมใช่ครับแบบว่าเฮ้ยเราเหมือนแบบลหลงรักงานของตัวเองอะไรเงี้ยอือแบบชอบเพลงนี้ก็ไปไหนผมก็ร้องแต่เพลงเนี้ครับผมร้องละครบอก็ร้องแต่เพลงเนี้ยจนเป็ <laughs> นละครเวทีเขาแบบที่ร้องได้กันหมดแล้วนะ <laughs> เพลงยังไม่ปล่อยเลย <laughs> อะไรเงี้ย นะครับนอกจากนั้นแล้วเป็นยังไงครับฟิกแบกทั่วประเทศเลยวันนี้ได้ข่าวว่าทักทายสถานีวิทยุเกือบทั่วประเทศเลยใช่ไหมวันนี้ก็เตรียมฟอรนตั้งแต่เช้ายันนู่นเลยครับสี่ทุ่มเลยโอ้ยไม่เป็นไรหรอกกําลังใจเยอะอยู่แล้วครับผมก็กําลังใจดีครับสุดเต็มที่แค่กําลังใจจากพี่เอคิปแองเจิลนี่ก็สุดๆุดแล้วออพี่เอบอกเป็นกำลังใจให้ทั้งวันเลยวันนี้ใช่ขอับคุณครับอ่านะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะครับ สำหรับเพลงนี้ของน้องเต๋าเป็นไงมั่งน้องๆแฟนคลับถามว่าเมื่อไหร่ MV จะปล่อยมาเลยเมื่อไหร่ MV จะปล่อยออกมาแล้วครับก็วันที่หนึ่งครับผมวันที่หนึ่งเมษายนครับหกโมงเย็นที่รายการสยามเด็กเล่นครับได้เขาว่าถ่ายกันไปเรียบร้อยแล้วถ่ายเรียบร้อยแล้วครับผมถ่ายเสร็จแล้วตอนนี้กำลังตัดต่ออยู่กำลังแบบตัดต่อให้ละเอียดที่สุดเป็นยังไงมั่งรายละเอียดเนื้อหาใน MV รายละเอียดเนื้อหาใน MV ครับจะมีตัวละครห้าตัว ก็จะมีชื่อเตา๋าชื่อหมากชื่อทอยอออชื่อแบงค์ชื่อตาครับผมชายสามหญิงสองเต๋านี่เราเล่นเองเลยไหมเล่นเองครับ<อ>เล่นเป็นองครับนะครับก็จะมีห้าคนเป็นเพื่อนกันครับผมแล้วก็แบบว่าเกิดความรักกันเกิดขึ้นในห้าคนนี้ห้าคนเป็นเพื่อนกันแล้วเกิดความรักกันเกิดขึ้นชายสามหญิงสองใช่ครับสาหญิงสองแล้วมาดูว่ามันจะลงตัวหรือจะไม่ลงตัวอะไรยังไงเป็นความรักแบบ ที่แบบไม่มีใครคาดเราได้หรือว่าแบบเป็นแบบเอ๊ะคนนี้หรือเปล่าเอ๊ะคนนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยจะให้คนดูเนี่ยติดตามกันไปเรื่อยๆลุ้นกันไปเรื่อยๆจะเป็นยังไงครับผมบรรยากาศในการถ่ายทำเอ็มวีในวันนั้นเป็นยังไงบ้างครับมีโอกาสได้ร่วมงานกับเพื่อนๆพี่ๆหลายคนเลยวันนั้นก็ได้เจอครับเจอมีแจมมีพี่บอยครับผมมีนัดมีเอ๋อเป็นนักแสดงก็ได้ร่วมงานแล้วก็สนุกครับ ผมแล้วก็เป็นถ่ายเป็นเนื้อเรื่องที่แบบว่าเป็นเอก็คือส่วนใหญ่จะเป็นแบบเต้นนะคอนเสรที่ผานมาจะไม่เต้นแล้วก็เนื้อเรื่องแต่นี้จะเน้นไปทางที่เส้นเรื่องมากกว่ามันเหมือนกับหนังสั้นเรื่องนึงเลยไหมใช่ครับใช่ครับแล้วเป็นครั้งแรกก็สิที่เราทําแบบนี้ครับงั้นตื่นเต้นป่าตื่นเต้นนะตื่นเต้นครับผมครับผมอยากจะเห็นเร็วๆแล้วเหมือนกันอ่าใช่นะครับแล้วก็นอกจากนี้แล้วนะครับในส่วนของ เพลงนี้ก็เรียบร้อยกันไปแล้วกับเนื้อเรื่องของเพลงแล้วก็รวมไปถึง MV นะครับก็วันที่หนึ่งนี้เราได้ชมมาแน่นอนหนึ่งเมษายนี้ครับแน่นอนอ๋อหนึ่งเมษายนนี้ชมกันแน่นอนแล้วก็นอกจากนี้แล้วนะครับมีน้องๆวันนี้ฝากคําถามเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวเอาไว้ตอนท้ายเดี๋ยวพี่จะถามทีละคําถามแล้วกันใช่ครับเนาะนะครับเดี๋ยวตอนนี้ให้น้องเต๋าเนี่ยฝากช่องทางการดาวน์โหลดนิดนึงครับก็ช่องทางการดาวน์โหลดนะครับครับผม เหมือนเดิมครับใครที่ใช้ซิม TrueMove นะครับผมก็สามารถกด2 22 2ครับผมแล้วก็โทรออกแล้วก็บอกชื่อเพลงได้เลยครับผมคองบผมสอง2อตัวแล้วก็โทรออกบอกชื่อเพลงได้เลยครับครับผมก็ใครจะเข้าไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์ก็ได้ครับที่ www.truemusic.com ครับผมก็มีชื่อเพลงแล้วตอนนี้ก็สามารถเข้าไปโหลดกันได้แล้วแล้วก็โหลดเป็นเสียงรอดสายได้ด้วยครับครับผมแล้วก็นอกจากนี้ในส่วนของดาวน์โหลดทั้งค่ายเลยครับ ก็นี่เลยครับทั้งค่ายได้เลยอ่าใช่นะครับใช่ครับผมแล้วก็เนี่ยในตอนนี้ระหว่างรอเอ็มบีก็จะมีกิจกรรมครับผมอยาททาให้รักช็อตฟิกคอนเทสครับเป็นยังไงบ้างเอ่ยกิจกรรมนี้ก็เป็นการแต่งราวเป็นแบบแฟนฟิกชั่นนะครับแบบจากการฟังเพลงครับผมอยาททำให้รักเนี่ยอืมอ่าก็คือหมายถึงว่าฟังเพลงอยาทําให้รักปุ๊บแล้วคุณจินตนาการเป็นแบบไหนก็ให้ลองแต่งเป็นนิยายสั้นๆมาสักหนึ่งเรื่อง โอ้น่าสนใจน่าสนใจก็คือเรา,าฟังเพลงอย่าทําให้รักนี้เดี๋ยวเราแต่งเป็นหนังสั้นขึ้นมาเป็นนิยายเขียนเข้ามาใช่ไหมใช่สำหร<า>ับ<ร>ใคร<ม>ที่ชอบเขียนนิยายแล้วหรือว่าใครที่อยากจะลองหัด,หดเขียนดูก็ฟ <รา S 2> ังเพลงนี้แล้วลองนึกดูเพราะว่ากติกาหรือว่ารายละเอียดเนี่ยก็มีให้แล้วครับที่ af t to life com หรือว่าแฟนเพจของ af channel ครับผมก็มีกติกาบอกไว้เรียบร้อยแล้วครับผมก็มาลุ้นสร้อยพร้อมจี้ TAO เต๋อครับทังทำพิเศษเลยใช่ไหมอันนี้แจกกับมือเลยห้ารางวัลเท่านั้นครับนะครับในงานมันน่าจะเป็นยังไงบ้างครับก็ถ้าแฟนๆส่งกันเข้ามาใช่ไหมครับเราก็จะเป็นคนมานั่งอ่านแม้แต่ฉบับแรกจนถึงฉบับสุดท้ายเลยโอ้อันนี้น้องเต๋าจะนั่งอ่านเองเลยใช่ไหมผมไม่เคยอ่านซิกที่ไหนมาก่อนเลยนะครับใช่ไหมผมต้องาต้องมานี่อ่านซิกของที่แฟนๆแต่งให้เลยอ่าอ่าคือว่าเราไม่เคยอ่านซิกมาก่อนต้องบอกอย่างนี้ครับผม ก็ไม่เคยคิดที่จะอ่านพ้อเราทวรแบบนี้เราก็โอเคอ่านเราต้องอ่านหน่ับพร้อมแล้วครับตอนนี้มีน้องๆส่งเข้ามาเยอะเองครับตอนนี้ก็มีส่งกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมก็มีทางพี่ที่ทีมงานวันนี้เข้ามาออฟฟิศก็บอกแล้วว่ามีส่งเข้ามาแล้วครับบางทีเราก็ดีใจเหมือนกันนะมีน้องๆให้การตอบรับเราคอยติดตามเราอยู่เป็นประจำแบบนี้เนี่ยครับผมเอยากให้ส่งกันเข้ามาเยอะครับผมอ่าฮะรุนรางวันกันมาร่วมสนุกกันครับผมแจกกันมัแจกกันในวันไหนครับอ่าในวันเดี๋ยวจะบอกอีกทีครับผม ครับผมโดยงไงอย่าลืมติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับทางเว็บไซต์ของ True ด้วยใช่ครับนะครับช่องทางการติดตามน้องเต๋าครับได้ทางไหนก็เอ่ยหลักๆง่ายๆนะครับทางทวิตเตอร์กับอ่าอินสตาแกรมนะครับผมก็เต๋าเพียงพอนะครับสกด T a o T h i a n g p h o r ครับครับผมก็เข้าไป follow เข้ามา Follow ได้ครับนะครับแล้วก็ติดตามได้นะครับแล้วก็อีกช่องทางละครับ ช่องทางก็ที่นี่เลยครับแฟนเพจ AF Channel ครับผมครับผมติดตามความเคลื่อนไหวของ AF ทุกๆคนเลยครับใช่นะครับนอกจากนี้แล้วนะครับน้องเต๋อก็ยังมีงานละครเวทีด้วยก่อนหน้านี้มีละครเวทีครับเพิ่งจบไปครับครับผมจบไปก็ตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่เรื่องคู่ปรับสลับล่างกับพี่แพทย์คพาคัทางช่องสามก็แฟนๆติดตามแล้วก็ให้กําลังใจกันด้วยนะครับว่าครับผมพอแเดจะออกมา เป็นยังไงนะครับแต่ผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับตอนนี้ถ่ายไปแล้วใช่ไหมครับถ่ายไปแล้วครับตอนนี้ก็ถ่ายทำประมาณ30-40%ได้แล้วครับก่อนหน้าน,นี้มีหนังใช่ป่ะก็เห็นน้องเต๋าอยู่ในหนังไปแล้วเรียบร้อยแล้วมีภาพยนตร์ครับเรื่องใช่ยอดมนุษย์เงินเดือนนะใช่แล้วก็จะมีเจอกับน้องเต๋าบนในละครเวทีด้วยใช่ครับครับผมแล้วก็เรามาแสดงละครเนี่ยมันต่างจากการแสดงหนังยังไงเรามีการวิธีการปรับตัวยังไงครับมันก็ต่างกัน ต่างกันมากไหมมานักเท่าไหร่นะครับมันก็จากละครครับผมอ่าหมายถึงว่าพูดถึงภาพยนตร์ญญก่อนเราชิมดำ้ำภาพยนตร์ญญมาปุ๊บครับก็ต้องไปเล่นละครเวทีอ่าฮะซึ่งละครเวทีก็ต้องเล่นให้มันสบา,าให้คนถึงข้างหลังเห็นก็คือเล่นให้ใหญ่ขึ้นว่าไม่ใช่โอเวอร์แต่พอมาเล่นละครมันก็จะมีเทคนิคที่แตกต,ต่างกันออกไปครับผมครับผมปรับช่วงแรกๆยังติดๆขัดๆอยู่แต่ว่า,างหลังมาก็เริ่มชินแล้วครับผมแล้วก็พอเราตอนนี้เราถ่ายละคร แล้วก็เดี๋ยวล่าสุดมีหนังกับพี่มิวรลลิตาด้วยอืมเป็นภาพยนตร์เรื่องใหม่ชื่อเรื่องว่าประโยคสัญญารักครับโอ้ต้องติดตามเลยนะตอนนี้ก็มี2เรื่องครับตอนนี้ถ่ายทําอยู่ครับผมได้ข่าวว่าอ่าช่วงนี้งานเยอะเลยแล้วก็ละครเวทีก่อนหน้านี้จบไปแล้วก็มีพี่ๆจาก g i f ต์แองเจลแล้วก็พี่เอผู้บริหารเอาดอกไม้ไปเซอร์ไฟร้หนงเลยีเลยได้รับแล้วได้รับถ่ายด้วยด้วยใช่ไหมครับ เออเอต้องขอบคุณมากนะครับพี่เอครับผมจะให้ขอบคุณพี่เอด้วยครับครับขอบคุณมากนะครับพี่เอได้รับดอกไม้นะครับผมสวยมากครับเป็นไงวันนั้นเซอร์ไพรส์มากไหมพี่พี่ยิงตรงจากอุดรไปนู่นเลยนะก็ตอนแรกคิดว่าคงไม่มาแล้วอะไรเงี้ยใช่พอเล่นเสร็จก็มารับดอกไม้น้าเวทีก็เจอแฟนๆรูก็เอะเสื้อคุ้นๆอะไรอย่างเงี้ยอ่าออ่า่้ทีคุ้นๆก็เลยอ้าวมาจากคีฬาเชื่อโอ้โหเซอร์ไพรส์มากครับรู้ไหมว่าตัวแทนวันที่ให้ไปวันนั้นเนี่ยพี่เอกำชับว่า ถ้าดอกไม้ไม่ถึงมือเตา๋าโดนไล่ออกจริงขนาดนั้นเลยครับถึงมือเขาถึงมือแน่นอนถึงมือแน่นอนเนี่ยครับอันนี้ยืนยันแล้วนะว,ว่าถึงมือนะคิดว่าน่าจะมีรูปไปยืนยันใช่ไหมถ้าถ้าถ้าเต๋าบอกว่าไม่ถึงมือเนี่ยโดนไล่ออกอย่างนั้นนะ <c oughs> หมดหดร้ายมากหมดร้ายมากหมดร้ายมากนะครับก็เป็นหนุ่มอารมณ์ดีนะครับที่มาพูดคุยกับเราวันนี้ด้วยนะครับช่วงนี้มีน้องๆถามเข้ามาว่าพี่เต๋าคะงานเยอะขนาดนี้มีวิธีดูแลตัวเองยังไงถึงหน้าใสยังใสเหมือนเดิมก็ถ้ามีเวลาให้นอนครับแล้วก็ทานอาหารเป็นเวลาครับครับผมทาบำรุงพวกครีมทานวิตามินอะไรเงี้ยครับครับผม อ่ะฮะแล้วก็มีคําถามเพิ่มเติมมาว่าพี่ต๋ออากาศร้อนๆ้อนแบบนี้เนี่ยนะครับก็พี่ต๋ามีวิธีคลายร้อนวิธีไหนมา้างคะก็ไปฟังเพลงอย่าทำให้รักนะครับแล้วจะคลายร้อนได้เลยครับโอ้อันนี้คลายร้อนได้เลยใช่ป่ะครับเปิดเปิดฟังแล้วก็นอนฟังนั่งฟังนะครับแล้วลองว่าคลายร้อนได้แน่ครับแสดงว่าทั้งประเทศนี้ไม่ต้องติดแอร์แล้วแหละนะครับเอาเพลงนี้ไปฟังในบ้านเลยก็คลายร้อนได้เลยใช่ไหม นะครับแล้วก็มีคำถามฝากมาด้วยเมื่อไหร่พี่เต๋าเนี่ยจะมีเพลงที่ฟริชชูลิ่งกันเลยกับพี่คัชชาคะเ,เรื่องนี้ต้องต้องถามทางทูด้วยครับผมยังไม่ทราบจริงครับใช่ไหมครับนะครับก็เดี๋ยวยังไงต้องติดตามมาด้วยติดตามครับแล้วก็เมื่อวานนี้มีคำถามถามว่าเมื่อวานนี้พี่เต๋าได้เป็นกำลังใจกับพี่คชชาไหมคะงานนายเอ,อนเตอร์เทนใช่ไหมครับครับผม ผมก็เชียร์เพื่อนๆทุกคนครับที่มีชื่อเข้าชิงครับผมเป็นกำลังใจจากบ้าน True Fantasy เหมือนกันครับผมก็เป็นกำลังใจให้อยู่แล้วครับใช่ไหมก็คอยส่งกำลังใจห่างๆให้รับผมนะครับแล้วก็นอกจากนี้แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายคำถามเลยเป็นไปได้น้องเต๋าเข้าไปตอบทางแฟนเพจคีแฟมช่วยหน่อยนะครับอ่าฮะได้ครับได้ครับนะครับอย่าลืมเข้าไปตอบด้วยมีน้องๆฟิกแบ็คเข้ามาเยอะมากมากเลยนะครับแล้วฝากไว้ด้วยนิดนึงละกันมีอีกหนึ่งคำถามบอกว่าอยากให้น้องเต๋าร้องสดให้ฟัง เออได้เลยครับครับผมเอาเป็นเพลงล่าสุดเลยเนาะอย่าทําให้รักครับครับผมหนึ่งสองสามได้ยินไหมได้ยินครับ <Okay S 1> โอเคนะครับโอ้ยม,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 มีมีกีตาร์มาด้วยเหรอครับเอากีตาร์มาด้วยฮะโอ้เอากีตาร์มาด้วยจัดเต็มเลยวันนี้ใช่ไหมใช่ฮะอ่ะโอเคหนึ่งสองสามไปเยอะทำให้ฉันรักแต่เธอไม่รัก หล่อมากครับวอ้โหนี้เอากีตาร์มาจัดเต็มได้เลยใช่ไหมให้กีตาร์เชลเลยครับโอ้โห oh, ให้เป็นของขวัญกับพี่เอโดยเฉพาะกันเลยครับปีนี้จะมีโอกาสได้มา,าอุดอรอีกไหมครับเนี่ยมีแน่นอนครับต้องมีแน่นอนใช่ไหมจะมาเป็นมิดแอนด์กีตหรือว่าจะเป็นคอนเสิร์ตเอ่ยได้หมดครับคอนเสิร์ตก็ดีเลยฮะได้หมดเลยใช่ไหมเดี๋ยวมาทานส้มตำกันนอกจากนี้อ่อ ยังจะให้น้องเต๋าฝากอีกนิดนึงครับเรื่องของการเขาเรียกว่าทุกคนเลยแน่นอนน้องเต๋าเคยผ่านเวทธีการประกวดมาแล้วนะครับ Academy f a ฟ t เ s i ียให้ให้ฝากกับน้องๆที่มีความฝันนิดนึงครับก็ใครที่มีความฝันนะครับก็ทำให้เต็มที่นะครับแล้วก็อย่าทิ้งความฝันนั้นนะครับถ้าเรายังมีโอกาสยังมีแรงอยู่ก็ให้ทำนะครับผมถ้าใครสนใจอยากจะเป็นนักร้องหรือนักแสดงนะครับตอนนี้ a f 1สิมาแล้วแนี่นี่เอฟสิบครับกติกาตัวให้พอนะครับตอนนี้สิบห้าปีถึงสามสิบปีนะครับผมใครที่อายุเกินยี่สิบห้าแล้วมีโอกาสนะครับมากันได้เยอะสละอกว่ามสู่วงการบันเทิงเนี่ยเปิดจอยู่ครับอ่ไม่ค่อยชัดเลยครับเอาขอเสียงใกล้ๆนิดนึงครับครับผมได้ยินไหมฮะโอเคได้ยินแล้วครับอีกรอบครับผมสวัสดีครับผมก็วันที่เดี๋ยวเร็วนี้จะมีนะครับ a อ1สิบ ครับผมรับสมัครแล้วนะครับอายุสิบห้าปีถึงสามสิบปีอืมครับผม30สาสิบปีนะครับเพราะว่าปีนี้เพิ่มขึ้นมาอีกห้าปีนะครับใครที่ยังมีไฟยังมีแรงอยู่นะครับใครที่พลาดโอกาสมาหรือว่าใครที่มาหลายๆรอบแล้วเนี่ยขอให้มาขอให้เตรียมพร้อมความฟิตแล้วก็ร้องเพลงเต้นมาให้ครบครับครับผมในปีของน้องเต๋าน้องเต๋ามีการเตรียมตัวมายังไงบ้างครับนี่ผมเลยครับเป็นปีแรกที่ไปประกวดเอฟเลยอ้ใช่ไหมแล้วก็เราเตรียมตัวแบบ ยอมรับเลยว่าแรกเตรียมตัวไปน้อยมากอก็ค <c oughs> ือแบบเราเราไม่รู้ว่าเขาจะออ d i ชัน่นย <c oughs> ั a ไงไงครับผมแฟนเดเชีย a ออย่างเงี้ยเพราะเราไม่เคยดูเอมาก่อนครับผมพูดไปก็แบบ,แ,แบบนี้แล้วแบบว่าแล้วก็เข้าไปร้องเพลงอืมอ่าเขาขออะไรมาแล้วก็ขอเพลงนี้แนวแบบนี้มาแล้วก็ ทำไม่เต็มที่ใช่ไหมนะครับใช่ครับผมแล้วก็ทําเรามีของเท่าไหร่เราก็โชว์ไปเท่านั้นครับอ่าฮะบางทีเราต้องมีความเชื่อเป็นของตัวเองด้วยว่าเราต้องทําได้ใช่ป่ะใช่ครับเล้วคนอื่นจะเห็นความมั่นใจของเราครับรับผมเขาบอกว่าการรับสมัครครั้งนี้จะแปลกกว่ารอบที่ผ่านๆมาหน่อยนิดนึงใช่เขาจะไปโปรโมททั่วประเทศเลยจะจังหวัดครับยังไงเมั่งเอ่ยเห็นว่าจะไปรับสมัครที่เมเจอร์นะฮะเห็นว่าจะมีการเ่็ดแตงเยอะเลยทีเดียวต้องติดตามในในช่องทางของ AF ด้วยครับ แสดงว่าพี่เนี่ยยังมีสิทธิ์อยู่ใช่ไหมเพราะว่าไม่ถึงสามสิบมีอยู่แล้วพี่ใช่ไหมะน,น,นะครับยังไงต้องฝากรุ่นพี่เต๋อด้วยนะครับเผือ่อพี่เผื่อพี่ไปอยู่ซีซั่นสิบสิบเอ็ดอะไรประมาณนี้นะครับในคาร์เมสสิบรออยู่ครับ <laughs> <laughs> อ่ะนะครับสนุกสนานกันไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวยังไงให้น้องเต๋อฝากเพลงอีกรอบนึงแล้วกันอย่าทําให้รักให้ขอเขา้ามาเยอะตอนนี้อยู่ในอันดับที่สามแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็ให้ให้ขอเข้ามาเยอะเพื่อให้ติดอันดับที่1ที่คิวแฟนชั่นด้วยครับผมก็อยากให้แฟนๆนะครับช่วยกันขอเพลงกันเข้ามาเยอะๆนะครับอย่าทำเพ้รักนะครับของเต๋านะครับก็ตอนนี้อยู่ที่3ามแล้วก็ดีใจมากครับแต่จะดีใจขึ้นอีกก็คืออยู่ที่1ชาร์ตอันดับหนึ่งแล้วครับเราอยู่เป็นนาๆนะครับก็จะดีใจมากๆเลยครับก็ต้องขอแรงขอกำลังส่งข้อความมาเลยนะครับจากแฟนๆขอบคุณมากนะครับครับผมฝากช่องทางการดาวน์โหลดการติดตามนิดนึงครับผมอีกยวย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ดาวโหลดนะครับใครใช้ซิมทูมูฟนะครับกด22 2 2ออโทรออกและบอกชื่อเพลงได้เลยนะครับครับเป็นเสียงรอสายก็ได้นะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือทาง w w w บ m u s ์ทูม c วสิคมรับผมก็เข้าไปดาวน์โหลดได้เลย m อมวีวันที่1เมษายนนี้นะครับอย่าลืมติดตามด้วยที่รายการสยามเบ็คเดน6โมงเย็นครับครับผมอย่าลืมติดตามมาด้วยลวกนนะกันนะครับเดี๋ยวยังไงมีโอกาสเดี๋ยวเรามาทานข้าวด้วยกันอีกแล้วก็มีโอกาสมาทำกิจกรรมวันที่ขึ้นอีกเดี๋ยวให้น้องเต๋าฝากลา ผู้บริหารมัมแองเจิลพี่เอของเรานะครับนิดนึงับผมก็ฝากถึงผู้บริหารนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ดูแลพวกเราทางทูแฟนดีเชียเป็นอย่างดีเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุกๆอย่างเลยกิจกรรมหรือว่าจะเป็นเพลงนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมถ้ามีโอกาสเจอกันอีกแน่นอนครับผมคิดถึงนะครับครับผมให้ลาแฟนคลับด้วยครับทางอุดรธานีผมก็ฝากแฟนคลับนะครับชาวอุดรนะครับผม ขอบคุณมากมากเลยครับคุณหลายๆเด้อจ้าสซอมบี้หลายวันนี้จะไป็นผู้สายาจกันแล้วให้ให้ให้น้องเต๋อลาลารายการแล้วก็เข้าเพลงอ่อย่าทำให้รักเป็นภาษาอีสานนิดนึงเป็นไงนะเป็นไงยากละใช่ไหมก็เราก็ขอลาเลยครับผมเดี๋ยวไปฟังฟังเพลงอย่าทำห้รักกับ เต๋าเซนทรัลฟ่งเพียงพ่อเลยครับครับผมขอบคุณเต๋ามากครับมีโอกาสเจอกันครับครับสวัสดีครับบ๊ายบายสดีครับครับครับเดี๋ยวี่ขอเพียงยาเฮ็ดให้ฮักเนี่ยโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช <c oughs> อขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับสําหรับน้อง